รวม แปดสิบสอง ร้านชานมไข่มุกที่มีในประเทศไทย หนึ่ง มากะชา ร้านชานมไข่มุกสุดน่ารักที่มีเมนูให้เลือกถึง หกสิบ เมนู ราคาเริ่มต้น สามสิบ บาท เป็นแฟรนไชส์ที่เหมาะสำหรับการลงทุนในยุคนี้เป็นอย่างมาก ราคาลงทุนเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพัน บาท มีแพ็กเกจลงทุนให้เลือก สี่ แบบ สามารถเลือกลงทุนได้ตามความต้องการ ทุกแพ็กเกจมีอุปกรณ์ชงชาให้ครบ มีการให้คำปรึกษาตลอดการลงทุน อัปเดตเมนูให้ตลอดการขาย พร้อมช่วยโปรโมทร้าน สนใจลงทุนโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สอง เดอะ แบล็ค ดราก้อน แฟรนไชส์ชานมน้องใหม่สายเท่ที่มากประสบการณ์ มีการอัปเดตเมนูตามเทรนด์ตลอดเวลาไม่ตกเทรนด์ถูกใจคนรุ่นใหม่ เมนูแปลกใหม่หลากหลาย ราคาลงทุนเริ่มต้น เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มี สี่ แพ็กเกจให้เลือกลงทุนพร้อมอุปกรณ์และวัตถุดิบสำหรับเปิดร้าน ไม่หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขายอบรมสอนสูตรต่างๆ ทำการตลาดออนไลน์เทรนระบบการขายเต็มรูปแบบ สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก หก แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สาม โกโกวา เอาใจสายโกโก้กับร้านโกโกวาที่นอกจากจะมีเมนูโกโก้มากมาย ยังมีเมนูชาเพื่อเอาใจคนรักชา คัดเลือกวัตถุดิบคุณภาพจากทั้งไทยและต่างประเทศ เมนูโกโก้เข้มข้นสูตรเฉพาะจากทางร้าน ใครที่เป็นสายโกโก้ถูกใจแน่นอน การลงทุนมี สี่ รูปแบบค่าแฟรนไชส์เริ่มต้น แปดหมื่นเก้าพัน บาท บริการออกแบบร้านให้ฟรีตามความต้องการ สอนสูตรเครื่องดื่มอุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขาย ฟรีค่าธรรมเนียมรายปี ไม่หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ใครมองหาแฟรนไชส์กำไรดี โกโกวาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดี สนใจลงทุนโทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า แปด เก้า สี่ หก สี่ ศูนย์ แปด สาม เก้า ห้า ห้า หก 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 ห้า สี่ มาโนอิใครที่รักสุขภาพแต่ก็อยากทานชานมต้องแบรนด์นี้เลย มาโนอิเพราะไม่มีการใช้น้ำตาล high fructose corn syrup ไม่มีไขมันทรานส์นอกจากจะมีเมนูชานมไข่มุกยังมีโกโก้พรีเมียมเข้มข้น กาแฟสดจากไร่เกษตรชุมชนในชุมชน มัทฉะแท้จากประเทศญี่ปุ่น ลงทุนเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มีแพ็กเกจให้เลือกลงทุนมากมายตามพื้นที่ สอนอบรมการชงชาถนอมชาฟรี ไม่หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีรายเดือน อัปเดตเมนูใหม่อยู่เสมอ แนะนำการทำการตลาดทุกรูปแบบ สนใจลงทุนโทร ศูนย์ หก สาม สอง สาม หก หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หก ห้า เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า โนมิชา แฟรนไชส์ชานมไข่มุกจากขอนแก่นกับสโลแกนถูกและดีต้องโนมิชา ลงทุนง่ายคืนทุนไวกำไร สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อแก้ว ราคาลงทุนเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์ชงชา สอนวิธีชงชา คำแนะนำในการเปิดร้าน การเก็บรักษาวัตถุดิบ สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม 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 หก ฟีนิกซ์ชา แฟรนไชส์ชานมไข่มุกราคาเริ่มต้น สิบเก้า บาท แต่ใช้วัตถุดิบคุณภาพพรีเมียม ร้านตกแต่งด้วยโทนสีส้มสะดุดตา รวมไปถึงโลโก้รูปนกฟีนิกซ์ที่จะสื่อสารถึงแบรนด์ไม่มีวันตาย ราคาลงทุนเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น พร้อมวัตถุดิบและอุปกรณ์พื้นฐานพร้อมเปิดร้าน ฝึกอบรมหลักสูตร ให้คำแนะนำปรึกษาตลอดการลงทุน ไม่เก็บค่าธรรมเนียมรายปี เพิ่มเมนูใหม่อยู่เสมอ สนใจลงทุนโทร ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด แปด เจ็ด ชาไข่มุก ดอทคอม แฟรนไชส์ชานมไข่มุกที่มีมากกว่า หนึ่งพัน สาขาทั่วประเทศ ราคาเริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาท มีคุณภาพหาซื้อง่าย ราคาลงทุนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท มีแพ็กเกจให้เลือกลงทุนถึง หก แบบ พร้อมวัตถุดิบพร้อมขาย โปรโมทผ่านโซเชียลมีเดีย ไม่เก็บค่าธรรมเนียมรายเดือนรายปี สิทธิ์ในการซื้อวัตถุดิบราคาสมาชิก สนใจลงทุนโทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด หก เก้า ห้า หก แปด ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า สอง หก แปด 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 ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด หก แปด ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า แปด หก แปด ศูนย์ สอง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า แปด ศูนย์ สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ แปด แปด อาจุม่าคาเฟ่ ร้านชานมโฮมเมดสไตล์เกาหลีที่ซ่อนความเข้มข้นฉบับชาไต้หวันเอาไว้ทุกเมนู มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวพร้อมเลือกสรรวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพ ผสมผสานกับวัตถุดิบท้องถิ่น เลือกใช้วัตถุดิบฮาลาล สามารถทานได้ทุกคน ราคาเริ่มต้นเพียง ยี่สิบห้า บาท ตกแต่งร้านด้วยสไตล์คาเฟ่เกาหลีมินิมอล ราคาลงทุนเริ่มต้น หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท มีแพ็กเกจให้เลือกลงทุน สอง แบบ พร้อมอุปกรณ์และวัตถุดิบสำหรับ ห้าร้อย แก้ว คอร์สสอนอบรมสูตรชา สอนทำการตลาด มีทีมงานให้คำปรึกษาไม่แบ่งเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ไม่เก็บธรรมเนียมรายปี สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ แปด สอง สอง เจ็ด สาม แปด แปด เก้า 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 ดราก้อนชา แฟรนไชส์ชานมไข่มุกราคาถูกเริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาทเท่านั้น มีเมนูให้เลือกมากมาย ทั้งชานมไข่มุก กาแฟ โกโก้ อิตาเลียนโซดา ลงทุนน้อยคืนทุนไวกำไรเร็ว ราคาลงทุนเริ่มต้น สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มีแพ็กเกจให้เลือกลงทุน ห้า แบบ พร้อมอุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขาย อบรมสูตรไม่เก็บค่าธรรมเนียมรายปีรายเดือน ไม่หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย พร้อมทำการตลาดและโปรโมทให้ สนใจลงทุนโทร ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด หก สาม แปด เก้า ศูนย์ หก แปด สิบ มิกุชา ร้านชานมน่ารักสไตล์ญี่ปุ่น มีเมนูให้เลือกมากมาย ราคาลงทุนเริ่มต้น แปดหมื่นห้าพัน บาท มีแพ็กเกจให้เลือกลงทุน สอง แบบ วัตถุดิบพร้อมขาย ให้คำปรึกษาตลอดการลงทุน ทีมงานวิเคราะห์ทำเล อบรมพนักงาน สามารถซื้อวัตถุดิบราคาสมาชิกได้ สนับสนุนโปรโมชั่นเปิดร้าน สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด เก้า สอง สาม หก ห้า ศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ สอง สี่ เก้า สิบเอ็ด ชาฟูมิโกะ แฟรนไชส์ร้านชานมที่มีมานานกว่า เก้า ปี บริการทุกคนด้วยความจริงใจ จุดเด่นคือทางร้านนำเข้าชาจากไต้หวันและญี่ปุ่น เพื่อรสชาติแบบต้นตำรับหอมอร่อยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และไข่มุกที่อร่อยเหนียวนุ่มไม่เหมือนใคร ราคาลงทุนเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมวัตถุดิบอุปกรณ์เปิดร้าน ฟรีค่าลิขสิทธิ์ตลอดสัญญา ให้คำปรึกษาตลอดการลงทุนดูแลหลังการขายไม่หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย สนใจลงทุนโทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด ห้า สี่ หก หก เก้า เก้า สิบสอง ฮ็อป ชาเฟ่ ร้านชานมไข่มุกราคาประหยัดเริ่มต้น ยี่สิบ บาท ฟรีไข่มุกชาคุณภาพดี หอมอร่อยกลมกล่อม ร้านตกแต่งร้านสไตล์มินิมอล เน้นสีขาวตัดกับโลโก้หมีสีดำน่ารัก ราคาลงทุนเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน บาท มี สาม แบบให้เลือกลงทุน พร้อมวัตถุดิบและอุปกรณ์กว่า หกสิบแปด รายการ สมัคร Delivery ให้ฟรี อบรมและสอนหลักสูตรไม่เก็บค่าธรรมเนียมรายเดือนรายปี สนใจลงทุนโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ต่อ หนึ่ง สิบสาม โอชยะ หลายคนอาจจะคุ้นเคยหรือเคยได้ยินชื่อแบรนด์นี้อยู่บ่อยครั้ง เพราะเป็นแบรนด์ที่เปิดมาแล้วกว่า สิบหก ปี และมีสาขามากกว่า สามร้อยห้าสิบ สาขาทั่วประเทศ จุดเด่นคือเป็นร้านชาที่ต้มสดชงสดแก้วต่อแก้ว คัดสรรวัตถุดิบชั้นเลิศเพื่อนำมาบริการลูกค้าโดยเฉพาะ ราคาลงทุนเริ่มต้น สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท พร้อมอบรมการใช้ระบบโอชยะ พี โอ เอส System ฝึกอบรมพนักงานโปรโมทผ่านเว็บไซต์ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการต่อสัญญา สนใจลงทุนโทร ศูนย์หกห้า สองหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งห้าสอง ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าสองสอง แปดแปดสี่สาม ศูนย์หกสี่ สองหกเจ็ด สองเจ็ดเจ็ดเก้า ศูนย์สอง เจ็ดสองหก ห้าแปดสามเจ็ด สิบสี่ ชาไข่มุกไอ-ฉะ เป็นชาไข่มุกสูตรไต้หวันที่ปรับรสชาติให้เข้ากับคนไทย หอมนุ่มหวานมันอร่อยอย่างลงตัว คัดเลือกวัตถุดิบนำเข้าจากไต้หวันมาผสมผสานกับวัตถุดิบในประเทศไทย เพื่อให้ได้รสชาติที่เหมาะกับคนไทย ราคาลงทุนเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขาย ลงทุนง่ายคืนทุนไว สนใจลงทุนโทร ศูนย์แปดสี่ สามแปดหก สามแปดแปดแปด ศูนย์แปดห้า สามแปดหก สี่สี่แปดแปด สิบห้า โมโมชะชานมไข่มุกไต้หวัน ชานมไข่มุกไต้หวันคัดสรรชาดีจากไต้หวัน ต้มสดทุกวัน ชงสดใหม่ทุกแก้ว ไข่มุกสูตรเฉพาะจากทางร้านที่ต้มวันต่อวัน ราคาเริ่มต้นเพียงแก้วละ สิบเก้า บาท มีเมนูให้เลือกมากกว่า สี่สิบ เมนู ราคาลงทุนเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์พร้อมขายมากกว่า สี่สิบ รายการ ดูแลหลังการขายให้คำปรึกษาด้านการตลาด สัญญาขายขาดไม่มีต่อสัญญาค่าลิขสิทธิ์แฟรนไชส์ตลอดสัญญา ไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่แบ่งเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย สนใจลงทุนโทร ศูนย์เก้าสอง สี่สี่ห้า เก้าเก้าสี่สอง สิบหก โคโคฟุกุ เครื่องดื่มเข้มข้นที่เน้นวัตถุดิบคุณภาพ นำเสนอแบบ two-tone มีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ แปลกใหม่น่าสนใจ ร้านตกแต่งสไตล์ homey มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่น ราคาลงทุนเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท มีแพ็กเกจลงทุนให้เลือกถึง เก้า แบบ พร้อมชุดอุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขาย สามารถนำขนมเบเกอรี่หรืออาหารเข้ามาขายร่วมได้ แถมฟรีเครื่องชงกาแฟและเครื่องบดกาแฟ สนใจลงทุนโทร ศูนย์แปดสอง สี่หกเก้า สี่หกห้าห้า สิบเจ็ด บับเบิ้ลฮันนี่ ชานมไต้หวัน ชาพ่นไฟ ร้านชานมราคาสบายกระเป๋า ราคาเริ่มต้นเพียงแก้วละ สิบเก้า บาท มีเมนูให้เลือกมากมายกว่า สามสิบ รายการ ราคาลงทุนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท พร้อมวัตถุดิบและอุปกรณ์พร้อมขาย สิบแปด ตะวันชา ชานมไข่มุก ร้านชานมไข่มุกที่ลูกค้าเข้าถึงได้ง่าย ราคาเริ่มต้นเพียงแก้วละ ยี่สิบ บาท มีเมนูให้เลือกหลากหลาย ขายง่ายกำไรดีๆ คืนทุนเร็ว ราคาลงทุนเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์และวัตถุดิบ สิบเก้า Rabbit Bubble Milk Tea ร้านชานมไข่มุกที่มาพร้อมกับความหลากหลายและมีเมนูที่น่าสนใจ พร้อมท็อปปิ้งให้เลือกมากมาย มีแพ็กเกจลงทุนให้เลือก สาม แบบ พร้อมอุปกรณ์ครบชุด ขายง่ายกำไรดีคืนทุนเร็ว ยี่สิบ ลักคุงชา ร้านชานมน่ารักด้วยโลโก้และคุณมีเมนูทั้งชาและกาแฟ ราคาเริ่มต้นแก้วละ สิบเก้า บาท นำเข้าชาจากไต้หวัน ราคาลงทุนเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมโปรโมทการตลาดให้อัปเดตและพัฒนาเมนูใหม่ๆเสมอ ยี่สิบเอ็ด ชาคุมะ ร้านชานมไข่มุกไต้หวันใส่ใจรสชาติและคุณภาพทุกเมนู เลือกใช้วัตถุดิบสดใหม่ ต้มชา ชงชาใหม่แบบแก้วต่อแก้ว พร้อมเมนูให้เลือกมากมาย ราคาลงทุนเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน บาท ยี่สิบสอง ชาลำดี ร้านชากาแฟสด กาแฟโบราณ จุดเด่นคือไม่ใช้ครีมเทียมและน้ำตาลทราย ชงสดทุกแก้ว หอมกลิ่นชาที่เป็นเอกลักษณ์ สูตรเฉพาะของชาลำดี ราคาไม่แพง ราคาลงทุนเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมอุปกรณ์ชงได้มากกว่า ห้าร้อย แก้ว ยี่สิบสาม แอมที ร้านเครื่องดื่มที่มีเมนูหลากหลายมากกว่า แปดสิบ เมนู และยังมีเมนูสำหรับคนรักสุขภาพ ราคาลงทุนเริ่มต้น เก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมวัตถุดิบและอุปกรณ์ชงชา โปรโมทออนไลน์ โปรโมชั่นเปิดร้าน เปิดร้าน เดลิเวอรี่ ออกแบบร้านฟรี ยี่สิบสี่ ดาคาซี่ ร้านชานมไข่มุกจากไต้หวัน ชานมชงสดแก้วต่อแก้ว พัฒนาสินค้าใหม่มีความหลากหลายอยู่ตลอดเวลา ราคาลงทุนเริ่มต้น หกแสนห้าหมื่น บาท พร้อมวางแผนการตลาดและโปรโมชั่นสำหรับสาขาให้คำปรึกษาตลอดการลงทุน ยี่สิบห้า ชิกกี้มังกี้คาเฟ่ ร้านชานมสไตล์ไต้หวัน นอกจากจะมีเมนูชาให้เลือกมากมายแล้ว ยังมีเมนูของหวานและของคาวให้เลือก ราคาลงทุนเริ่มต้น หกหมื่นห้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์พร้อมขาย วัตถุดิบมากกว่า ห้าสิบ รายการ ฟรีการตลาด ยี่สิบหก ดูโอชา จุดเด่นคือชานมไต้หวันสูตรลับเฉพาะใบชานำเข้าจากไต้หวันชาไทยชาเขียวหอมเข้มข้นฉบับชาใต้แท้ๆ ลงทุนเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย บาท อุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขาย สมัคร Delivery ฟรี สอนสูตรการชงชา ยี่สิบเจ็ด ชามิงโก้ ชาฝีมือคนไทยเอกลักษณ์คือไข่มุกลาวา ราคาเริ่มต้น สามสิบห้า บาท มีให้เลือกมากกว่า สามสิบ เมนู ร้านตกแต่งด้วยแนว beach ผสม tropical ราคาลงทุนเริ่มต้น สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์ครบชุดมากกว่า ห้าสิบ รายการ วัตถุดิบมากมายพร้อมขาย ยี่สิบแปด ชิบะฮอกไกโดมิลที ชานมไข่มุกโลโก้เจ้าหมาชิบะสุดน่ารัก บ่งบอกถึงความเป็นญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดี จุดเด่นคือไข่มุกออนเซ็น ด้วยการต้มแบบลับเฉพาะ ราคาลงทุนเริ่มต้น เก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์ครบเซต วัตถุดิบพร้อมชงมากกว่า หกสิบ รายการ ยี่สิบเก้า ราชาลิง มีจุดเด่นเป็นหัวลิงยักษ์ไว้คอยต้อนรับลูกค้า เป็นจุดเด่นที่ทำให้ลูกค้าสนใจ มีเมนูให้เลือกมากมาย สามารถเลือกความหวานได้ ห้า ระดับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบห้า บาท ราคาลงทุนเริ่มต้น เก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามสิบ บัฟ ชาขนมหวานสร้างความแปลกใหม่และความแตกต่างในรสชาติและเอกลักษณ์ ราคาลงทุนเริ่มต้น สี่หมื่นเก้าพัน บาท พร้อมชุดอุปกรณ์วัตถุดิบและสูตร การสนับสนุนการขาย ทีมงานคอยสนับสนุนช่วยเหลือ สามสิบเอ็ด คามุคามุที ร้านชานมสัญชาติไทยที่ทุกคนคุ้นเคยกับสโลแกน เหนื่อยเศร้าเหงาทุกข์สุขที่คามุที จุดขายคือชาเขียวนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น มีการตรวจเยี่ยมร้านอยู่สม่ำเสมอ มีการคอยสนับสนุนทางการตลาด สามสิบสอง ชานมไข่มุกบาบูแบร์ ร้านสไตล์คาเฟ่น่ารักน่ารักมีสินค้า เครื่องดื่มให้เลือกหลากหลายมากมาย งบประมาณการลงทุน หกหมื่นเก้าพัน บาท ได้อุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขาย และสอนวิธีการทำโดยละเอียด ไม่มีส่วนแบ่งทางการตลาด ไม่มีรายเดือน สามสิบสาม มาราชา ชานมไข่มุกไต้หวันราคาไม่แพง เริ่มต้นเพียงแค่ สิบเก้า บาท ใบชานำเข้าจากไต้หวัน รับประกันความหอม หวาน กลมกล่อม มีเมนูให้เลือกมากกว่า สี่สิบ เมนู ราคาลงทุนเริ่มต้น แปดหมื่นเก้าพัน บาท สามสิบสี่ บีเกิลชา ชานมไข่มุก สิบเก้า บาท ชานมไข่มุกไต้หวันราคาสบายกระเป๋า ทุกเมนูราคาเริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาท ชาหอมอร่อยไข่มุกเหนียวหนึบ ราคาลงทุนเริ่มต้น สามหมื่นห้าพัน บาท วัตถุดิบและอุปกรณ์พร้อมขาย สอนการชง ลงทุนน้อยขายง่ายคืนทุนไวกำไรเร็ว สามสิบห้า กขคชานม ชาหอมอร่อยถูกใจทุกคน ชาชงสดแบบแก้วต่อแก้ว แถมมีเมนูให้เลือกมากมาย ราคาลงทุนเริ่มต้น สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท พร้อมวัตถุดิบอุปกรณ์เคาน์เตอร์ มีการอบรมการชงชา ระบบช่วยเหลือจากทีมงานมืออาชีพ ทำการตลาดออนไลน์ทุกสาขา สามสิบหก กัตโตชา เทตตี้ทีเฮาส์ ร้านชาที่มีเอกลักษณ์เป็นของตนเองด้วยชานานาชาติในลักษณะสไตล์ มีท็อปปิ้งมากกว่า สิบ ชนิด มีเมนูชาให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ เมนู ราคาลงทุนเริ่มต้น หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท พร้อมอุปกรณ์สำหรับการตั้งร้านมากมาย สามสิบเจ็ด ซูโมชา ชาไข่มุก ซูโมชา เพราะทุกการลงทุนคือความคุ้มค่า อีกหนึ่งร้านชานมไข่มุกราคาประหยัดเพียงแค่ สิบเก้า บาท แต่รับประกันว่ามาจากวัตถุดิบที่มีคุณภาพแน่นอน ราคาลงทุนเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน บาท สอนการชงชาฟรี สามสิบแปด ชาตันหยงกับสโลแกน ชาดีอร่อยแน่นอน ชาตันหยงพร้อมสนับสนุนผู้ว่างงานที่รักในการขายด้วยแฟรนไชส์ที่ลงทุนน้อยคืนทุนไว กำไรระยะยาว ราคาลงทุนเริ่มต้น สี่หมื่นเก้าพัน บาท สอนการลงทุนทุกเมนู สามสิบเก้า ชอบชา ร้านชาคุณภาพรสชาติเข้มข้น ราคา ยี่สิบห้า บาททุกแก้ว ราคาลงทุนเริ่มต้น หกหมื่นห้าพัน บาท มาพร้อมกับอุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขายมากกว่า ห้าสิบเอ็ด รายการ แล้วแต่แพ็กเกจที่เลือก สอนวิธีการชงชา ชักชา สี่สิบ ลัคกี้มิลและชา ร้านชานมไข่มุกนมสด brown sugar ที่รังสรรค์เมนูใหม่ๆอยู่ตลอด เน้นเลือกวัตถุดิบเกรดพรีเมียม สามารถเลือกระดับความหวานได้ ราคาลงทุนอยู่ที่ สองแสน บาท พร้อมวัตถุดิบอุปกรณ์ มีทีมงานช่วยเหลือในวันเปิดร้าน สี่สิบเอ็ด ชายุกิ ร้านชาที่มีเมนูหลากหลาย ครบจบทุกเมนู รับประกันความอร่อยจากวัตถุดิบชั้นดี ราคาลงทุนเริ่มต้น สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมอุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมเปิดร้าน การอบรมก่อนการขายทุกขั้นตอน สี่สิบสอง มารุชา ชานมไข่มุกราคาประหยัดเริ่มต้นเพียงแค่ สิบเก้า บาท ขายง่ายคืนทุนไวกำไรต่อแก้ว ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเมนูให้เลือกมากมาย ราคาลงทุนเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สี่สิบสาม What a Check Cafe ชานมไข่มุกยอดนิยมที่ใช้วัตถุดิบทุกอย่างเป็นพรีเมียม รวมถึงให้ความสำคัญกับการบริการอย่างยอดเยี่ยม มีเมนูมากกว่า ห้าสิบ เมนู ราคาลงทุนเริ่มต้น สี่แสน บาท พร้อมวัตถุดิบและอุปกรณ์มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รายการ สี่สิบสี่ อาคิชะชานมไข่มุก รสชาติชานมแท้จากไต้หวัน ชาไต้หวันแท้ กลิ่นหอมกลมกล่อม ไข่มุกหนึบหนับ เมนูหลากหลาย ราคาลงทุนเริ่มต้น สี่หมื่นห้าพัน บาท วัตถุดิบพร้อมขายมากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ แก้ว ลงทุนน้อยคืนทุนไวด้วยคอนเซปต์แฟรนไชส์ซีอยู่ได้เราอยู่ได้ สี่สิบห้า เฟรชมี ชาไข่มุกแบรนด์ไทยที่มีมาตรฐานระดับสากล มีความหลากหลายของเมนูทั้งเครื่องดื่มเบเกอรี่และของหวาน บิงซูชานม ถือทานได้ง่ายเจ้าแรกในไทย มีเมนูให้เลือกมากกว่า สี่สิบ เมนู ราคาลงทุนเริ่มต้น สามแสนหกหมื่น บาท สี่สิบหก โซยชา ชานมไข่มุก ชาไข่มุกที่ใช้ใบชาพรีเมียมรสชาติเข้มข้นหอมนม ไข่มุกทำสดทุกวัน ราคาเริ่มต้น ยี่สิบห้า บาท จุดเด่นของร้านคือใช้ใบชาแท้ที่ไม่สามารถหาซื้อได้ที่ไหน ราคาลงทุนเริ่มต้น ห้าหมื่น บาท สี่สิบเจ็ด ชาขับ ร้านชาที่คัดสรรวัตถุดิบชั้นดี เช่นใบชาจากไต้หวัน ชาเขียวญี่ปุ่น มีเมนูให้เลือกมากมายหลากหลายชนิดกว่า หกสิบ เมนู ทั้งชานม ชากาแฟ น้ำผลไม้ ราคาลงทุนเริ่มต้น ห้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์การชงชาและวัตถุดิบกว่า ห้าสิบ รายการ สี่สิบแปด โมชิ ชานมไข่มุก ชานมไข่มุกต้นตำรับมีเมนูหลากหลายให้เลือกมากกว่า สามสิบ เมนู ชานมกาแฟ น้ำผลไม้ ราคาลงทุนเริ่มต้น ห้าหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์เปิดร้านพื้นฐานและวัตถุดิบพร้อมขาย อบรมวิธีการชงชา ลงทุนน้อยคืนทุนไวกำไรเร็ว สี่สิบเก้า Bubble Q ชานมไข่มุก ชานมไข่มุกไต้หวันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชารสชาติดีมีกลิ่นหอมเฉพาะเข้ากันกับไข่มุกคาราเมล หวานนุ่มหนึบหนับ เมนูสุดพิเศษคือชานมไข่มุกร้อน และชานมไข่มุกปั่นราคาลงทุนเริ่มต้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าสิบ Zero Cal X กาแมร้านเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ เพราะไม่ใช้น้ำตาลแต่ใช้หญ้าหวานและน้ำผึ้งออร์แกนิกแทน วัตถุดิบพรีเมียม ราคาลงทุนเริ่มต้น หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท มีหลากหลายแพ็กเกจให้เลือก ทุกแพ็กเกจรวมอุปกรณ์พร้อมขายไว้ในตัว ห้าสิบเอ็ด กิโกชา ชานมไข่มุกไต้หวันผลิตจากใบชาแท้ไต้หวัน หอมใบชา พร้อมไข่มุกนุ่มๆ ละมุนลิ้น ราคาประหยัดเริ่มต้นเพียงแค่ สิบเก้า บาท เมนูขายดีคือ Brown Sugar ราคาลงทุนเริ่มต้น หกหมื่นห้าพัน บาท ได้รับอุปกรณ์พร้อมขาย ห้าสิบเก้า รายการ ห้าสิบสอง โนบิชา อีกหนึ่งร้านชานมไข่มุกที่เป็นที่นิยม ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเพียงแก้วละ สิบเก้า บาท แต่มีคุณภาพรสชาติอร่อย โดยเฉพาะเมนูเครื่องดื่มที่หลากหลายมากกว่า แปดสิบ รายการ ราคาลงทุนเริ่มต้น สี่แสนห้าหมื่น บาท ห้าสิบสาม ลิงลิงบับเบิ้ลมิลที ร้านชานมไข่มุกที่รูปแบบการขายไม่เหมือนใคร เพราะต้องกดกริ่ง เมื่อโทรศัพท์ดังเราจะถึงสั่งออเดอร์ได้ จ่ายตังค์จากนั้นรอรับสินค้าที่ช่องรับสินค้า ราคาลงทุนเริ่มต้น หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มีการเรียนการสอนสูตรฟรี ห้าสิบสี่ ชายู ร้านชานมไข่มุกรสชาติเข้มข้นสดชื่น มีเมนูให้เลือกมากมาย ราคาสบายกระเป๋า ราคาลงทุนเริ่มต้น เก้าหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์ สามสิบห้า รายการ วัตถุดิบพร้อมขาย สองพัน แก้ว คู่มือการชงกว่า สามสิบ เมนู ห้าสิบห้า ชามิจิ แฟรนไชส์ชานมไข่มุกเพื่อสุขภาพ เลือกใบชาเกรดพรีเมียม เมนูเด็ดคือชาข้าวหอม ราคาลงทุนเริ่มต้น ห้าหมื่นห้าพัน บาท พร้อมเคาน์เตอร์อุปกรณ์ พร้อมเปิดร้านและวัตถุดิบพร้อมขาย ห้าร้อย แก้ว ห้าสิบหก อันอันชานมไข่มุก แฟรนไชส์ชานมไข่มุกมาแรง ราคาเริ่มต้นที่แก้วละ สิบเก้า บาท ราคาถูกอร่อยมีคุณภาพ ไม่มีการแต่งสีแต่งกลิ่น ราคาลงทุนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มีอุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขาย สองร้อย แก้ว ห้าสิบเจ็ด จินชา ชานมไข่มุกไต้หวันที่มีเมนูให้เลือกมากมาย เมนูที่ทางร้านแนะนำคือไต้หวัน Milk Tea Lava Bubble Five ชาไข่มุกท็อปปิ้งด้วยไข่มุกที่ต้มสดๆ และฟองนมที่โรยผงน้ำตาลและเผาด้วยความร้อน ราคาลงทุนเริ่มต้น เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ห้าสิบแปด พิก้ามิลที ร้านชานมไข่มุกที่ไม่ใช้ไข่มุกธรรมดา แต่เป็นไข่มุกบุกแคลอรี่น้อย น้ำชาจะเป็นชาชงสำเร็จส่งทุกสาขาเพื่อควบคุมรสชาติของชา ราคาลงทุนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท โดยทางแบรนด์จะส่งน้ำชาชงสำเร็จให้เพื่อมาตรฐานเดียวกันทุกสาขา ห้าสิบเก้า เพอร์โฟไทยบาท ชาไข่มุก ร้านชานมไข่มุกแบบบุฟเฟ่ตักได้ไม่อั้น ค่าท็อปปิ้งเพียง สี่ บาท จะตักเท่าไหร่ก็ได้กับค่าเครื่องดื่มอีก สามสิบ บาททุกเมนู นอกจากนี้ยังมีเมนูชาสเลอปี้ ราคาลงทุนเริ่มต้นที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หกสิบ มาจิเมะ ร้านชานมไข่มุกถูกและดี นำเข้าใบชาจากไต้หวัน มีเมนูให้เลือกมากกว่า สามสิบ เมนู ราคาลงทุนเริ่มต้น สี่หมื่นเก้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์และวัตถุดิบ มีคอร์สสอนการชงฟรี หกสิบเอ็ด ซิโตชา ร้านชานมไข่มุกรสชาติหลากหลาย ชามีกลิ่นหอม รสชาติกลมกล่อม มีเมนูหลากหลายให้เลือกมากกว่า หกสิบ เมนู ราคาลงทุนเริ่มต้น หกหมื่นเก้าพัน บาท มีอุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขายมากกว่า สี่สิบห้า รายการ อบรมการชงชาฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี หกสิบสอง มีทรี แฟรนไชส์ชานมไข่มุกแบบบุฟเฟ่ตักเองตามใจชอบ และยังมีชานมกระป๋องรสชาติดี แพ็กเกจสวยงาม และชานมแบบชงแก้วต่อแก้ว มีเมนูให้เลือกหลากหลายมากกว่า สี่สิบ เมนู ราคาลงทุนเริ่มต้น หกหมื่นเก้าพัน บาท หกสิบสาม อัพชา แฟรนไชส์ชานมกระป๋องเจ้าแรก ได้ใช้ชานำเข้าจากไต้หวันและไข่มุกพรีเมียม ถูกบรรจุในแพ็กเกจที่เป็นแบบกระป๋องและแบบหลอด ตอบโจทย์ลูกค้าที่อยากซื้อเก็บไว้กินทีหลัง สามารถเก็บไว้ได้นาน ราคาลงทุนเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หกสิบสี่ ชาเท่าแก่ ร้านชาคุณภาพดีที่ราคาเข้าถึงง่ายทุกคน มีเมนูขายดีคือชาเขียว ราคาลงทุนเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีอุปกรณ์ครบชุดและวัตถุดิบพร้อมขาย สอนเทคนิคการขายและสูตรการชงชาทุกเมนู หกสิบห้า เด็กชา ร้านชานมที่มีมุมถ่ายสุดเก๋ มีเมนูให้เลือกมากมาย ทั้งชานมและเมนูเบเกอรี่ ราคาลงทุนเริ่มต้น หนึ่งแสนเก้าพัน บาท มีอุปกรณ์หลัก ห้าสิบสอง รายการ อบรมการขายและสอนการชงชาฟรี ฟรีค่าการตลาดออนไลน์ หกสิบหก มนุษย์ชา ชานมไข่มุกไต้หวันแท้ หอมกลิ่นชาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของมนุษย์ชา ราคาลงทุนเริ่มต้น หกหมื่นเก้าพัน บาท มีอุปกรณ์และวัตถุดิบครบ สอนการบริหารการชงชา หกสิบเจ็ด ชอเชอชา แฟรนไชส์ชานมไข่มุกเกรดพรีเมียม นำเข้าใบชาจากไต้หวัน มีเมนูให้เลือกมากมายกว่า เจ็ดสิบ เมนู ราคาลงทุนเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน บาท มีอุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขาย สอนสูตรการชงชาฟรี หกสิบแปด วานชานม ร้านชานมราคาน่ารักเริ่มต้นเพียงแก้วละ สิบเก้า บาท มีเมนูให้เลือกมากมาย สามารถเลือกระดับความหวานได้ ราคาลงทุนเริ่มต้น สามหมื่นห้าพัน บาท มีคอร์สเรียนสูตรชานมไข่มุก อุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขาย หกสิบเก้า ลิ้วชา แฟรนไชส์ชานมไข่มุกที่มีเอกลักษณ์คือ หอมใบชากับรสชาติชาที่เข้มข้น มีเมนูให้เลือกมากมาย หลากหลายกว่า แปดสิบ เมนู และยังมีท็อปปิ้งให้เลือกอีกมากมาย ราคาสบายกระเป๋า ราคาลงทุนเริ่มต้น สี่หมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดสิบ มีความสุขชานมไข่มุกกระบอก แฟรนไชส์ชานมไข่มุกที่มีไอเดียสุดเจ๋งในการใช้กระบอกเป็นบรรจุภัณฑ์ สามารถนำไปใช้ซ้ำได้ไม่เพิ่มขยะ ราคาลงทุนเริ่มต้น สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท มีวัตถุดิบพร้อมขายอุปกรณ์เปิดร้านกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ รายการ เจ็ดสิบเอ็ด ไดโนชา ชานมไข่มุก สิบเก้า บาท รสชาติพรีเมียม ใบชานำเข้าจากไต้หวัน คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพชั้นดี ผสมผสานกับสูตรลับเฉพาะ ราคาลงทุนเริ่มต้น ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ได้อุปกรณ์ครบเซตพร้อมขาย สอนสูตรการชงชาฟรี เจ็ดสิบสอง โทรชา ร้านชานมไข่มุกที่ดูหรูหรามีสไตล์แต่ราคาเข้าถึงง่าย คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพดี ทั้งชานมจากไต้หวัน ดาร์กช็อกโกแลตจากฝรั่งเศส หรือชาเขียวจากญี่ปุ่น กับไข่มุกที่เคี่ยวด้วยน้ำตาล brown sugar ราคาลงทุนเริ่มต้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เจ็ดสิบสาม อาคิตะชา แฟรนไชส์ชานมไข่มุกสไตล์ญี่ปุ่น ใช้วัตถุดิบพรีเมียม เพื่อให้ได้ชาในสไตล์ญี่ปุ่น รสชาติชาที่มีเอกลักษณ์หอมละมุนกลมกล่อมสไตล์ญี่ปุ่น ราคาลงทุนเริ่มต้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เจ็ดสิบสี่ บันนี่เชค ร้านชานมสไตล์คาเฟ่ที่นอกจากจะมีเมนูชาหรือเครื่องดื่มให้เลือกมากมายแล้วยังมีเมนูของหวานให้เลือกมากมายอีก ราคาลงทุนเริ่มต้น หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ออกแบบร้านฟรี หลักสูตรการชงชา หลักสูตรการเตรียมเบเกอรี่ เจ็ดสิบห้า นูโอชา แฟรนไชส์ชานมไข่มุกที่กำลังได้รับความนิยมในขณะนี้ เพราะเปิดมานาน เพราะเปิดมาแค่หนึ่งปีได้รับกระแสตอบรับที่ดี เพราะรสชาติที่หอมอร่อยและราคาสบายกระเป๋า ราคาลงทุนเริ่มต้น สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท มีอุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขาย สอนการชงชาฟรี เจ็ดสิบหก คอราที ชานมไข่มุกผสมคอลลาเจน คัดสรรคุณภาพพรีเมียมใบชาเออร์เกรแท้ นำเข้าจากไต้หวัน ใช้ครีมเทียมมะพร้าวให้ความหอมมัน ไม่มีไขมันทราน ผสมคอลลาเจนลงไปในไข่มุกสีชมพู เพื่อเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ราคาลงทุนเริ่มต้น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เจ็ดสิบเจ็ด มีที เครื่องดื่มชาจากจีน ที่คัดสรรวัตถุดิบพรีเมียม รสชาติอร่อยสดชื่น มีเมนูให้เลือกมากมาย เช่น ชาชีชาผลไม้ ชาไข่มุก ชาใส เจ็ดสิบแปด เซนชะ แฟรนไชส์เครื่องดื่มสุดพรีเมียมแต่ราคาเข้าถึงง่ายไม่แพง แถมคุณภาพเกินราคา รสชาติเครื่องดื่มที่แตกต่าง เน้นไปทานสดชื่นและสุขภาพ คัดสรรคุณภาพชั้นดีจากไต้หวัน ราคาลงทุนเริ่มต้น เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เจ็ดสิบเก้า นิคุชา แฟรนไชส์ชานมที่ลงทุนหนึ่งได้ถึงสอง เพราะมีแฟรนไชส์พิซซ่าด้วย รสชาติกลมกล่อมราคาแค่ สิบเก้า บาท พิซซ่าแป้งหนานุ่ม มีทั้งหมดเก้าหน้าให้เลือก ราคาลงทุนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มีวัตถุดิบและอุปกรณ์สำหรับทำพิซซ่า แปดสิบ โมสุชา แฟรนไชส์ชานมไข่มุก รสชาติเข้มข้น หอมชา ไข่มุกหวานนึบหนับ ราคาลงทุนเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มีวัตถุดิบและอุปกรณ์พร้อมขาย แปดสิบเอ็ด ชากาปัง แฟรนไชส์ชานมไข่มุกที่ไม่ใส่น้ำตาลและครีมเทียม และใช้ใบชารสชาติหอมหวาน กลมกล่อมมีเมนูให้เลือกหลากหลายมากกว่าร้อยรายการ ทั้งเย็นทั้งปั่นราคาลงทุนเริ่มต้น เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แปดสิบสอง โมเอชา คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพชั้นดี เพื่อรสชาติชาที่อร่อยหอมหวานมันกลมกล่อม ราคาลงทุนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท มีอุปกรณ์เปิดร้านและวัตถุดิบมากกว่า ห้าสิบ รายการ
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด